เสนามารทั้งหลายครอบครองแผ่นดินครอบครองโลกของเรา อยู่ทุกอาณาจักร อยู่ทุกส่วนภาคส่วน พวกเราดูให้ดีนะ แม้แต่สถาบันครอบครัวของพวกเราเอง ก็ถูกพญามารครอบงำ ทำให้พวกเราทำผิดคิดชั่ว แม้แต่สถาบันครอบครัวลูกเมียผัวรักของเรา พวกเรายังไม่เข้าใจกันเลย นี่แหละคือการทำงานของพญามาร เสร็จแล้ว ประเทศเดียวกันเองยังเข่นฆ่าล้างผลาญกัน ดูให้ดีนะ นี่เขาเรียกว่าพญามารเขาทำงานเขาสำเร็จ รุ่ร่วงตามเป้าหมาย ที่เขาอาราธนาธรรม อาราธนาพระพุทธเจ้าของเราเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็เพื่องานของเขาจะได้เจริญขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาขยายอำนาจ จนแผ่ออกไป ทั่วโลกแล้ว ประชาชนทั้งหลายก็เลยมองผิดคิดผิดกันหมด แม้แต่นักการเมืองผู้ปกครองทั้งหลาย ก็มองแต่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก กอบโกยโกงกิน ไม่เห็นธรรมที่แท้จริง ไม่เข้าใจธรรม และไม่แสวงหาธรรม แสวงหาแต่อำนาจวาสนาบารมี ทรัพย์สินเงินทอง เห็นวัตถุเป็นใหญ่ แล้วใช้วัตถุนั่นแหละ เป็นเครื่องหลอกล่อ ย้อมทาจิตของพวกเรา ให้พวกเราตกต่ำ ให้เราอยู่ใต้อำนาจของเงินตรา ดีนะ ลองมองให้เห็นชัดเจนนะ เป็นธรรมะนะ ในเมื่อเราตกอยู่ภายใต้ของเงินตรา ทรัพย์สินสลิงคารทั้งหลาย จิตของเราต้องธรรมดา เราจะออกจากความดี ครอบงำจิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นกิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นกับพวกเรา มันก็เหตุมาจากสิ่งเหล่านี้ กรรมที่พวกเราสร้างไว้ทุกภพทุกชาติ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดมันก็ทวีคูณขึ้น จนหาทางออกไม่ได้ กี่ภพกี่ชาติแล้ว ที่พวกเราเวียนว่ายตายเกิด ตั้งแต่พุทธเจ้าของเราดับขันธปรินิพพาน พวกเราดูดีๆนะ นี่แหละพญามารมันครอบงำจิต ของมนุษย์ทั้งหลายเอาไว้ จนหลงไหลไปกับสิ่งยั่วยุ กับวัตถุสิ่งของต่างๆ กับเรื่องไร้สาระ มากขึ้นทุกที แม้แต่ครอบครัวตัวเองยังไม่เข้าใจกันเลย พ่อฆ่าลูกก็ได้ ลูกฆ่าพ่อก็ได้ สามีภรรยาฆ่ากันได้ ทำร้ายกันได้ ล้างผลาญกันได้ ไม่เห็นความสำคัญในจุดนี้เลย ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก พวกเราดูดีๆนะ สัตว์เดรัจฉานนั่นน่ะ มันจะไม่ทำลายลูกมันเด็ดขาดนะ ดูให้ดี มันทำหน้าที่ชั่วขณะของมัน นกหนูปูปีกทั้งหลายเนี่ยขณะที่มันเลี้ยงลูกมันเนี่ยมันจะไม่ทำลายเด็ดขาด แต่หลังจากที่มันหมดวาระแล้วหมดหน้าที่มันแล้ว มันก็จะจากกันไปโดยดี เพราะสัญญาทั้งหลายมันได้ลืมไปแล้ว มันลบไปแล้ว มันไม่ได้มีความจำไว้อีก ให้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราต้องศึกษาธรรมให้เข้าใจมากกว่านี้ ธรรมะคือหน้าที่ ความดีคือพระธรรม ถ้าเราอยู่กับธรรมะดี เราก็จะดี ทุกคนดี มีเมตตาเกิดขึ้น ไปที่ไหนเนี่ย โลก ทุกชุมชนทุกหย่อมหญ้า ก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็น ความดี ด้วยเมตตาของพวกเรานั่นแหละ พิจารณานะไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองมากมายก่ายกองเลย นี่คือพื้นฐานของคน พื้นฐานของคนคือความดี รู้ดีรู้ชั่ว รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ นี่คือชีวิตของมนุษย์ถ้ารู้แค่นี้แหละเข้าใจแค่นี้อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบาย รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ธรรมะดีธรรมะเลว เรามีธรรมะดี ในหัวจิตหัวใจของพวกเรา เราสร้างแต่กรรมดี ทำไมถึงให้พวกเราอยู่กับความดีก็ธรรมะดีจะนำเราสู่ความเจริญรุ่งเรือง ธรรมะชั่วก็จะนำเราตกต่ำ อับเฉา เศร้าหมอง เรารู้ แต่เราไปทาสของมัน เราหลงกับกิเลส พวกเรานั่นไง มองออกหรือเปล่า เนี่ยที่พวกเราฮึกเหิมขึ้นมาที่พวกเราสามารถที่จะพัฒนาจิตของพวกเรา ขณะที่พวกเรารบ ขณะที่พวกเราสู้ ถ้าจิตพวกเราเป็นผู้ให้สักอย่างชนะทุกที่ บอกแล้วว่าพื้นฐานของเราเกิดจากความว่าง ที่เราไม่มีอะไร ลองเรามาด้วยเกียรติศักดิ์ศรี ยศถาบรรดาศักดิ์ พวกเราก็จะไม่กล้าทำความดี นี่พวกเราไม่มีอะไร เราสามารถเป็นที่พึ่งให้ทั้งสามโลกได้ นี่คือเหตุปัจจัยที่พ่อพาพวกเราทำ สร้างผู้นำที่ไม่มีอะไร สร้างผู้นำแบบความว่าง ไปด้วยความว่าง ไปด้วยจิตสงบด้วยจิตเย็นสบาย จิตที่มีเมตตา ถ้าเรามีแค่นี้เราไปได้ทุกที่ เข้าได้ทุกที่ สักวันหนึ่ง สิ่งที่เขาชื่นชม เขาชื่นชมอยู่ วัตถุทั้งหลายที่กำลังสร้างอยู่ สลายไป ก็จะเหลือแต่ความดีของพวกเรานั่นแหละ ก็จะเหลือแต่กลุ่มชนอย่างพวกเรานี่แหละจะอยู่ในโลกนี้ได้ พวกเราดูดีๆนะที่พ่อสร้างพวกเราขึ้นมาทำช่วยพวกเราขึ้นมานี่เพื่ออะไร พวกเราเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ในอนาคต ที่คนเลวๆทั้งหลาย จะถูกหายนะ พระบูรพามหาสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะคุ้มครองพวกเรา ไอ้ที่โหดร้ายป่าเถื่อนเขาก็จะฆ่ากันเองกินกันเองทำร้ายกันเอง พวกนั้นก็จะหายสาบสูญจากโลกไป ไม่เกิด พอยุคต่อไปยังไงก็ยุคของพระศรีอริยเมตไตรอยู่แล้ว ก็จะมีแต่พวกเรานี่แหละ พื้นฐานของความดีของพวกเราที่มีอยู่นี่แหละ ในการสร้างยุคใหม่ คนรุ่นใหม่ ที่พื้นฐานแห่งความเมตตา พื้นฐานแห่งความดี ความศรีวิไล ความสะอาดสดใส ที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกของเรา ก็จากน้ำมือของพวกเรา เพราะเราจะพึ่งพาตนเองทุกรูปแบบ แม้แต่รักษาโรค เห็นไหม คือเราปิด ทาง หรือวงจรอุบาท เราพยายามปิดกั้นวงจรอุบาทที่มันจะเกิดขึ้นทั่วโลก วงจรอุบาทก็คือ ลาภสักการะทั้งหลาย วัตถุนิยมทั้งหลาย วงจรอุบาท ที่มันเข็นฆ่าล้างผลาญมวลมนุษย์อยู่ทุกวันนี้ เพราะวงจรอุบาทนี่แหละ ตั้งแต่มันสร้างทฤษฎี ใช้ปัจจัยเป็นหลักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบของธนาคาร ระบบเงินกู้ก็ดีระบบ กู้หนี้ยืมสินทั้งหมดนี่แหละ สร้างขึ้น จรอุบาท ที่พญามารมันหลอกล่อพวกเรา ให้พวกเราติดกับ การกู้หนี้ยืมสินแล้วนี่ ถ้าเราเป็นหนี้แล้วมันย่อมทุกข์เป็นธรรมดา เราต้องดิ้นรนหาใช้หนี้ก็เป็นธรรมดา พวกเราดูให้ดีนะ นี่เขาเรียกว่าวงจรอุบาทวิถีพุทธเขาไม่ใช้กัน วิถีพุทธคือเมตตาแบ่งปันกันเอื้ออาทรกัน เราดำรงชีวิตเหมือนสัตว์ป่าแต่ปัญญาเราเป็นเลิศเพราะเราแบ่งปันกันได้ เราไม่ต้องไปไล่ล่าเขา เรามีมือมีเท้าปลูกข้าวปลูก สิ่งของต่างๆไว้กินได้เราเอื้ออาทรให้กันกินได้นี่แหละชีวิตและก็สังคมที่ดีสวยงาม แล้วเราก็จะไม่มีการเข่นฆ่าและก็เบียดเบียนกัน ไม่มีการลักของกันซึ่งกันและกัน เพราะเราอยู่ในศีลห้าไง นี่วงจรชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการเป็นมนุษย์ เพราะเราอยู่ในศีลห้า สันติภาพมันจะเกิดขึ้นทั่วโลก ด้วยแนวทางแห่งความสงบเย็นสบาย เพราะตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ พวกเรามองออกไหมล่ะ การเข่นฆ่าล้างผลาญสะสมหมักหมมทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายทั้งปวงผลสุดท้ายก็คือลงนรก พวกเราอยากเป็นเช่นนั้นหรือ พวกเรามีทรัพย์สินมากๆร้อยล้านพันล้าน พวกเราคงเข้าโรงพยาบาลประงาบประงาบใครได้ผลประโยชน์ หมอทั้งนั้นโรงพยาบาลทั้งนั้น จิตของพวกเราไปอยู่ไหน อยู่ในนรก ทำไมอยู่ในนรก เพราะมีแต่พยาบาทอาฆาตจองเวร ยิ่งพวกหาทรัพย์มาด้วย เรี่ยวแรงด้วยความทุกข์ยากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นห่วงทรัพย์สินสลิงคารที่ตัวเองหามาได้ ยิ่งหวงทรัพย์แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว โอดโอยโหยหวนตลอดเวลา ที่โกงเข้ามา เวลาเจ็บป่วยเจ้ากรรมนายเวร มันลอยอยู่บนหน้า หวาดกลัวไหมล่ะ เจ้ากรรมนายเวรมาจองล้างจองผลาญอยู่ที่เตียง เตียงคนป่วยน่ากลัวไหม พวกเราดูดีๆนะ หาเงินได้สะสมได้ร้อยล้านพันล้าน นี่ใช้ไม่ได้สักอย่าง ก็ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลประงาบประงาบให้น้ำเกลืออยู่ วันๆเห็นแต่พวกภูตผีปีศาจ มาล่องลอยหลอกหลอน ทวงหนี้ ทวงบาปที่ทำกับเขาไว้ แล้วจิตก่อนตายมันจะไปไหนถ้าไม่ลงนรก หรือเป็นเปรตหรือสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน พวกเราล้างผลาญเขา นี่แหละ มันเป็นผลพวงเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรมที่พวกเราทำในเมืองมนุษย์นี่แหละ เพราะฉะนั้นก่อนตายพวกเราจะไปไหนพวกเราจะเข้าโรงพยาบาลหรือพวกเราจะเข้าวัดล่ะ อายุมากแล้วไปไหนถ้าเข้าโรงพยาบาลก็คือไปนั่นไปแสวงหาทางนรกนั่นแหละ แต่ถ้าเข้าวัดเนี่ยพวกเรายังไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา ยังมีโอกาสได้ไปสวรรค์นิพพาน มองให้ดีนะ ไม่ได้ข่มขู่พวกเรานะ นี่เป็นสัจธรรมนี่ แล้วพวกเราพาพ่อพาแม่ญาติพี่น้องพวกเราเข้าวัดได้ แต่มาก็ไม่ใช่มากอบโกยโกงกิน หรือมาหาผลประโยชน์กับวัดนะ เพราะดินแดนของวัดทุกที่ล้วนแต่เป็นสถานที่ของพุทธเจ้าเป็นพุทธสถาน เป็นดินแดนเป็นวิมานของเทพเทวดาทั้งหลาย ก็จะสร้างฐานบารมีของเขาเพื่อเข้าสู่ นั่นคือวัด มาเพื่อขจัดจิตใจของพวกเรา เพราะตอนนี้ยุคนี้นี่เรากำลังสร้างพื้นฐานของมนุษย์ใหม่ ให้พวกเราอยู่ในชุมชนศีลห้า ใช้อำนาจของ การปกครองของพวกเราอยู่ในศีลห้านี่แหละ ที่จะปูพื้นฐานให้เกิดคนรุ่นใหม่ ยุคศรีวิไลที่จะเกิดขึ้น เราใช้กฎกติกากับสังคมภายนอกใช้ไม่ได้ แต่เรามาตั้งกฎกติกาภายในของเราตามวัดตามชุมชนที่เราตั้งขึ้น ในพื้นที่ที่พระองค์มอบให้ ที่มหากุศล จิตที่ผู้เป็นบุญกุศลทั้งหลายนี่ซื้อถวายเอาไว้นี่แหละ หลอมรวมกัน ก็ยังไงแล้วก็ไปไม่ได้ ที่ดินแปลงหนึ่งเราก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว เราก็มาสร้างกันเนี่ยแหละ สร้างบารมีใครมีปัญญา ทำอยู่ในสถานที่ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก็บอกแล้วพื้นดินทั่วประเทศไทยเนี่ย ถ้าพวกเราอยู่พื้นฐานของความดี ก็จะเอาที่ไหนก็ได้ ไม่ได้คุยนะ ถ้าพวกเราอยู่กับความดีเนี่ย ถ้าเป็นของส่วนกลางแล้วพ่อจะมองที่ไหนก็ได้ ดูให้ดีนะ แต่ถ้าเป็นของเอกชนแล้วนี่ พื้นฐาน ของกรรมสิทธิ์ มองออกไหม แต่ของสาธารณประโยชน์แล้วไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพร ไม่ว่าจะเป็นที่ราบพัสดุไม่ว่าจะเป็นที่แต่ ถ้าเป็นของส่วนรวมส่วนกลางแล้ว ก็มองที่ไหนย่อมได้ในอนาคตไม่ใช่ตอนนี้ ในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรานี่เป็นคนดีสักอย่างเนี่ยอยู่กันอย่างสงบเนี่ยเป็นตัวอย่างให้คนต่างชาติมาดูได้เมื่อไหร่นะ นั่นแหละประเทศไทยจะเป็นผู้นำทางโลกทันทีผู้นำพาโลกเข้าสู่ยุคศรีวิไลจริง